สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2564 ค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนถึง 21 กรกฎาคมนะคะ ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19นะคะ กุมภาพันธ์ถึง 21 มีนาคม และชาวพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ใช้แนวนี้นะคะ จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใน EP นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆสิ้นนะคะ ในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวสำหรับคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนถามมาว่านะคะ โสดแบบไหนคะ โสดมีคนคุยดูได้หรือเปล่านะคะ คลิปนี้สำหรับคนโสดที่จะมาดูนะคะ จะเป็นคนโสดแบบโสดสนิทเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนโสดที่ เพิ่งจะเลิกกับคนรักมาแล้วก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนโสดที่มีคนคุยแต่ไม่มีสถานะแบบนี้ก็เรียกว่าโสดเช่นเดียวกันนะคะ โอเคเนาะเข้าใจตรงกันนะคะ โอเค คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใหม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ10ใบ อดีต ปัจจุบัน อนาคต แล้วก็รวมถึงคำแนะนำ1ใบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมา คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณเจออะไรมาบ้าง ทำไมตอนนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่8ดาบนะคะ ใบที่2นะคะ3ถ้วยและใบที่3นะคะ ได้เป็นไพ่4ไม้เท้าค่ะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุน ตุลกุมนะคะธาตุน้ำด้วยกันเองเนาะกรกฎมีนพิจิก หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะคุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมา คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น third party relationship เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ตัวเรานะคะ ไม่สามารถที่จะมองเห็นถึงอนาคตความสัมพันธ์ได้ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะเนาะ แล้วก็เอาเราเข้าไปนะคะ กลายเป็นรักสามเศร้า หรืออาจจะเป็นตัวเราหรือตัวเขาก็ได้ที่ เอาคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์แบบนี้ กลายเป็น third party เป็น3ถ้วยแบบนี้นะคะ ตัวคุณรู้สึกว่า ในสถานะความสัมพันธ์ที่เป็นไม่ใช่มีแค่คุณกับเขาแค่2คน มีคนอื่นเข้ามาร่วมแจมความรักกับคุณด้วย หมายรู้สึกว่าตัวคุณคิดว่ามัน ความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ได้เป็น ความสัมพันธ์ที่ถูกต้อง นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นอนาคต เป็นความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกว่ามันแย่นะคะ เนาะ ตัวคุณเลยเลือกนะคะที่จะ เดินนะคะ ออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าแบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นคุณอาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ถึงมันจะไม่ใช่รักสามเศร้า แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มองไม่เห็นอนาคตนะคะ เราไม่สามารถที่จะมองได้ถึงว่าในอนาคตเรากับคนนี้จะเดิน ไปในเส้นทางนี้ แบบไหนยังไงนะคะ ตัวคุณก็เลยเลือกที่จะออกมานะคะ เนาะ กลายเป็นคนโสดนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะ ของคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎ มีน แล้วก็พิจิกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงเดือนมีนาคม 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ 5 ดาบค่ะ ใบที่2นะคะ คิงถือไม้เท้า และใบที่3นะคะ เป็นไพ่3ไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะ หรือชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้เนาะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ ไม่รู้สึกว่าในเดือนมีนาคมนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหลังจากที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นนะคะ ตัวคุณยังมีความ เขาเรียกว่ายังมีความรู้สึก คิดถึงนะคะ ยังอยากรู้และยังอยากรับรู้ความเป็นไปของเขาว่าตอนนี้เขาเป็นยังไง นะคะ เขาใช้ชีวิตแบบไหนนะคะ เขาคบกับใครหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ตัวคุณยังเหมือนกับมีความคิดถึงเขาอยู่ ยังอยากรู้เรื่องราวความเป็นไปนะคะ ในชีวิตของเขา แต่มันก็ได้แค่อยากรู้เท่านั้น ตัวคุณมีความ เขาเรียกว่า จะเป็นห่วงหรือเปล่าก็ไม่ใช่ จะคิดถึงก็ไม่เชิงอะไรประมาณนี้ นะคะ แต่ตัวคุณก็เลือกที่จะแค่อยากรู้ เลือกที่จะแค่อยู่ในความคิดเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ take action ใดๆกับคนเก่านะ คุณเลือกที่จะมองอนาคตของตัวเองมากกว่านะคะ เลือกที่จะมีชีวิตใหม่นะคะ เลือกที่จะ สนใจในเรื่องราวของการทำงานนะคะ มุ่งมั่นหาความมั่นคงในชีวิตนะคะ แล้วก็รอคอยคนที่เป็น คู่ของคุณจริงๆซะมากกว่านะคะ ถึงแม้บางคนในใจลึกๆอาจจะยังลืมคนเก่าไม่ได้ แต่ไม่รู้สึกว่าตัวคุณก็คงเลือกที่จะไม่เดินหันหลังกลับไปแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลือกอนาคตของตัวเองมากกว่านะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ตัวคุณจะเลือกที่จะเดินต่อไปข้างหน้านะคะ สร้างความมั่นคงนะคะ สนใจใน เรื่องราวของการงานนะคะ มุ่งมั่นสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองซะมากกว่า ถึงแม้ว่าในใจลึกๆอาจจะคิดถึงนะคะ อาจจะอยากรู้อยากเห็นความเป็นไปของคนที่ผ่านมาก็แล้วแต่นะคะ แต่ตัวคุณก็เลือกที่จะแค่ทำได้แต่ คิดถึงเท่านั้นนะคะ ทำได้แต่นั่งมองดูเฉยๆนะคะ ไม่ได้ take action ไม่ได้กลับไปนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องราวของความรักของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Emperor ค่ะ ใบที่2เป็นไพ่3เหรียญนะคะ และใบที่3เป็นไพ่ The World นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกสำหรับคนโสดนะคะ เอาคำ สำหรับในเรื่องราวของความรักของคุณนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับใครสักคนหนึ่ง คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติ อาจจะเป็นคนมีสีมียศมีตำแหน่งนะคะ หรือคนคนนี้อาจจะได้เจอกันจากการเดินทาง อาจจะได้เจอกันจากการประชุมสัมมนานะคะ หรืออาจจะได้เจอกันจากการทำงานก็ได้เนาะ หมายรู้สึกว่าตัวคุณจะได้โอกาสที่จะได้พบได้เจอกับใครใหม่ๆ คนคนนี้จะมาเปิดโลกใหม่ให้กับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ก็ลองเปิดใจดูค่ะ มันเป็นโอกาสดีๆที่เราจะได้เปิดทัศนคติ เปิดโลกใหม่ๆ เขาคนนี้นะคะจะเข้ามานะคะ ทำให้ตัวเราเนี่ยได้ทำความรู้จักนะคะ ได้มีประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ อาจจะเข้ามานะคะ เป็น partner ก็ได้นะ อาจจะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนนะคะ ธุรกิจ หรืออาจจะเข้ามาเป็นเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาแบบนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ไม่มองว่าอย่างน้อยๆค่ะ เราก็ลองเปิดใจที่จะ พูดคุยทำความรู้จักกันก่อนนะคะจะได้พัฒนาหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องราวของอนาคตยังไม่แน่นอนอยู่ที่ว่าคนคนนี้จะถูกจริตหรือว่าถูกชะตากับคุณหรือไม่แต่ต้องดูดีๆนะคะว่าเขาเป็นคนโสดจริงๆหรือเปล่าเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ไม่เปิดไพ่คำแนะนำให้1ใบได้เป็นไพ่6ถ้วยไพ่6ถ้วยใบนี้เข้ามาบอกว่าตัวคุณต้องให้โอกาสนะต้องให้โอกาสต้องเปิดใจที่จะได้ทำความรู้จักกับใครใหม่ๆถึงแม้ว่าคนคนนี้ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะคนที่เข้ามาอาจจะมีความแตกต่างกับคุณมากๆในเรื่องราวของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต อายุนะคะศาสนาวัฒนธรรม คือมันมีความแตกต่างกันอยู่แล้วแต่สุดท้ายแล้วถ้าหากว่า มีคนเข้ามาทำความรู้จักกับคุณอย่างน้อยๆเขายื่นมิตรภาพดีๆให้เราก็ควรจะรับไว้นะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะเปิดโอกาสให้กับตัวเองค่ะอย่าปิดโอกาสนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดวงความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยอย่างที่ไมค์บอกจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ